ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีพฤศจิก สำหรับชาวราศีพฤศจิกคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีสิงห์ชาวราศีกุมชาวราศีพฤษภคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% บวกลบ และสำหรับทุกราศีเลย เช่น คุณเป็นคนราศีเมษคุณเป็นคนราศีกันย์คุณจะเป็นคนราศีใดแล้วแต่ ถ้าคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ดาวพลูโตอยู่ในราศีพฤศจิก คุณดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้เนี่ยสมการที่ผมเห็นนะครับ ก็คือวันที่ 9 เดือน 6 มิถุนายน 2564 นะครับ คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ 2 วันถึง 3 วัน เกิดหลัง 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลบวกลบ 7 วันนะครับ คราวนี้สมการนี้ก็คือ จุดเจ้าตาอาทิตย์สุรังสีกับดาวทิพย์คิวปิโดได้กับจุดเจ้าชะตาเมษ ความหมายจะแปลว่า เจ้าบ่าว วันโชคลาภ สมาชิกภายในครอบครัว พี่ชายน้องชาย เจ้าบ่าว สามี พ่อตา นักศิลปะ การรวมกันทางกาย สมาชิกของสมาคมหนึ่ง หมู่คณะทางศิลปะ อันนี้มันก็เป็นสมการที่ดีนะ ผมถึงอ่านแบบ จากตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทยเนี่ย ผมอ่านทุกวลีทุกประโยคเลยนะครับ คราวนี้เราจะมาดูนะครับ เพราะว่าจุดเจ้าตาอาทิตย์เนี่ยเขาอยู่ในเรือนตาที่2ซึ่งเรือนตาที่2ก็คือราศีพฤษภก็คือเรื่องดาวศุกร์การสะสม การเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ คุณอาจจะได้เงินหรือได้ ผลประโยชน์บางอย่าง ซึ่งเจาะจงมาที่ตัวคุณ และตัวคุณก็สามารถที่จะทำได้ดีในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้แบบคุณแต่คุณทำได้ เพราะอาทิตย์เนี่ยอยู่ใกล้กับดาวเสาร์ ก็คือข้อจำกัดที่คนอื่นอาจจะไม่โดดเด่นเท่ากับตัวคุณ แล้วก็มันเน้นมาที่ตัวคุณ ก็เหมือน Ascendant เนี่ยที่อยู่ข้างองศาของราศีสิงห์ ราศีสิงห์ก็คืออาทิตย์ก็คือตัวเรา ก็คือเจาะจงมาที่ตัวคุณ เหมือนประมาณว่า คุณอาจจะได้รับความสำเร็จบางอย่างใหม่ ความสำเร็จที่โดดเด่น แล้วก็เป็นที่ยอมรับ หรืออาจจะมี ภารกิจบางอย่างที่คุณจะต้องเข้าไปทำแล้วต้องตัวคุณเท่านั้นที่ จะต้องเป็นคนที่เข้าไปทำ ทีนี้ ดาวทิพย์คิวปิโดเนี่ยมันก็เปรียบเหมือนดาวศุกร์ ดาวทิพย์คิวปิโดก็คือ กิจกรรมที่เกี่ยวกับครอบครัวหมู่คณะ ทีนี้ ดาวทิพย์คิวปิโดเนี่ยค่าองศาเนี่ย เขาอยู่26องศาราศีธนู39ลิบดาเนี่ย ได้รับอิทธิพลของราศีกุมก็คือดาวยูเรนัส ยูเรนัสก็คือเรื่องต่างประเทศสิ่งที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็ว อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ก็คือเป็นสิ่งที่ การติดต่อทางโลกไซเบอร์ อินเทอร์เน็ต หรืออาจจะมีลูกค้ามาติดต่อคุณผ่านโลกออนไลน์ หรือการติดต่อนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการติดต่อต่างประเทศ หรือเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝัน แล้วก็เป็นเรื่องที่ ตัวเราเนี่ยมีความรู้สึกว่า เหมือน อาจจะต้องเข้าไปทำงานบางงาน บางอย่างที่รวดเร็วช้าก็ไม่ได้แต่คุณก็สามารถทำได้ด้วยตัวของคุณเอง แบบนี้หรือเขาอาจจะมอบหมาย ภารกิจบางอย่างเนี่ย มาที่ตัวเรา แล้วก็ตัวเราเนี่ย เป็นคนที่สามารถที่จะทำงานนั้นได้ แบบนี้ก็สามารถตีความหมายแบบนี้ได้ คราวนี้เนี่ย เราจะมาดูตรงนี้ จุดที่มาสู่รังสีตรงนี้นะครับ ก็คือจะ มี ทำมุมกับ ดาวดวงนี้ดาวเสาร์ ซึ่งดาวเสาร์เนี่ยก็คือเป็นดาวประจำราศีของราศีแคปริคอนก็คือแพะภูเขา กลุ่มดาวแพะทะเลนะครับไม่ใช่ราศีมังกรราศีมังกรเนี่ยเป็นการให้ข้อมูล Advantage Solo Computer ก็คือแพะภูเขาก็คือปรัชญาก็คือ ปีนหน้าผาปีนเหวได้ไม่มีสัตว์ไหนทำได้อันนี้ก็จะเป็นจุดที่จะบอกว่า ตัวคุณเนี่ย อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่หรือการปรับเปลี่ยนหน้าที่บางอย่างที่โดดเด่น และ ดาวเสาร์เนี่ยเขาอยู่ในเรือนตาที่6ซึ่งเรือนตาที่6ก็คือเรื่องกิจกรรมที่เราต้องทำ เรื่องงานและก็ในเรือนตาที่6ก็มีดาวพลูโตอยู่ด้วยพลูโตเนี่ยก็คือเรื่องของการพัฒนาการที่ดี อันนี้การตีความหมายอย่างนี้มันก็จะตีความหมายว่า คุณอาจจะแบบ เช่นมีการ เลื่อนขั้นหรือการที่คุณไป รับมอบหมายงานบางงานบางสิ่งบางอย่าง ที่ตัวคุณจะต้องเข้าไปทำ ด้วยตัวของคุณเอง แล้วก็หรือเป็นงานแก้ปัญหา การแก้ปัญหาที่พอแก้ปัญหาแล้วก็สามารถที่จะแบบ มีการพัฒนาการแล้วก็ลุล่วงไปได้ด้วยดี เพราะว่า ได้รับอิทธิพลของดาวพลูโตที่อยู่เรือนตาที่6ซึ่งดาวเสาร์ก็อยู่เรือนตาที่6เรือนตาที่6ก็ เหมือนกิจกรรมที่เราต้องทำเรื่องงานเรื่องความก้าวหน้า แล้วก็ ดาวเสาร์เนี่ยเขาอยู่ที่ 13 องศาราศีกุม 17 ลิบดา ที่อยู่พิกัดของราศีกันก็คือการติดต่อดาวพุธการเดินทาง คุณอาจจะได้รับข่าวสารบางอย่างที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณรอคอยไว้ เอ๊ะ เมื่อไหร่จะมีการติดต่อมา ถึงช่วงนั้นก็อาจจะมีข่าวดีหรือการติดต่อบางอย่าง ที่เริ่มเห็นภาพ เห็นภาพเห็นทิศทาง แล้วก็ สามารถที่จะแบบนำให้เราประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าอิทธิพลของดาวพลูโตอันเนี้ยคือมันมาโยงกันว่ามันอยู่เรือนตาที่6ไง ก็คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบ ถูกจำกัดบางอย่าง หรือ คุณอาจจะทำงานเก่า งานยากๆ งานที่ ค้างค้างมานาน ถึงตอนนั้นคุณอาจจะแบบ ทำมันแล้วแบบประสบความสำเร็จมาก มันก็เหมือนปรัชญาที่บอกว่าเหมือนเจ้าบ่าวเจ้าสาว ก็คือแบบ คือมันเป็นสมการที่ดีอ่ะ อย่างที่ผมบอก อาทิตย์คิวปิโดศูนย์รังสีเท่ากับจุดเมษก็คือเจ้าบ่าววันโชคลาภ คือมันเป็นสมการที่ดีอ่ะ คือ เนี่ย แล้วก็มาเจอจุดเมษ จุดเมษนี้ก็คือการเกิด คือคุณอาจจะได้รับความสำเร็จบางอย่าง คือบางคนอาจจะแบบ มีภารกิจบางอย่างที่มันคลาคสังหรือ เป็นบางอย่างที่คุณจะต้องเข้าไปทำแล้ว คุณไม่อยากเข้าไปทำแต่ถึงตรงนั้นคุณอาจจะต้องจำเป็นที่ต้องเข้าไปทำอาจจะเป็นงานเก่าหรือว่าอาจจะมีลูกค้าเก่า ที่เคยมาคุยกับคุณแล้วช่วงนั้นอาจจะมาติดต่อคุณแบบเนี้ย หรือว่าทิศทางงานที่คุณแบบเคยคุยไว้แล้วก็นิ่งนิ่งไป สักพักหนึ่งพอถึงช่วงนั้นก็อาจจะมีวี่แววหรือว่า เป็น ข่าวดี เป็นทิศทางที่ มีเขาเรียกว่าไงอ่ะ มีเป้าหมายที่เจาะจงมาที่ตัวคุณ เหมือนแบบสุดท้ายแล้วเขามองว่า เอาตัวคุณนั่นแหละเข้าไปทำเอาตัวเราแหละเข้าไปเพราะว่า คือมีคุณคนเดียวอะที่คุณจะแบบ รับ ความสำเร็จบางอย่างเพราะ Ascendant เนี่ยอยู่พิกัดของราศีสิงห์ก็คือ อาทิตย์ก็คือตัวคุณ คุณก็มีโอกาสที่คุณจะได้ความสำเร็จ ที่เจาะจงมาที่ตัวของคุณ คือเหมือนคุณอาจจะไม่ได้คาดคิด คือมันเหมือนอาจจะเป็นโชคที่แบบ อยู่ๆก็มาอะไรประมาณนี้ได้ไหมได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าจุดที่มันสูญเสียดาวตรงข้าม180องศาเนี่ย ก็คือดาวยูเรนัสยูเรนัสก็คือ เรื่องที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็ว เรื่องเกี่ยวกับต่างประเทศ เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตโซเชียลอย่างนี้ก็ได้ เพราะยูเรนัสเนี่ยก็คือทันสมัย และดาวยูเรนัสเนี่ยเขาอยู่เรือนตาที่9อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่าการติดต่อที่รวดเร็วการติดต่อที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝันเนี่ย ก็คือมีโอกาสที่จะเป็นเรื่อง ความสำเร็จ การขยายตัวการติดต่อ ต่างประเทศหรือการติดต่อที่มีเป้าหมายที่ไกลแล้วก็ มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จสูง